กระชังที่สองของเรามาถึงแล้ว นั่น ทูดิสไม เวียน่ะ อ๋อ โอ้น่ะเรือเขาตกปลาค่ะ ตกปลาหรือ ดักปูไม่แน่ใจ ก็หาอยู่หากินเหมือนเหมือนกันจ้า ฝั่งโน้นก็มีเรือ เรือประมงอย่างเราก็ค่อยๆทำไป <laughs> ขออนุญาตหาวนอนค่ะ <laughs> อาทิตย์นี้สาคุณสามีเลิกงานเร็วทุกวันเลยจ้า กระชังที่สอง ภูเขาข้างบน ข้างบนเดินไปถึงนู่นเลยก็ได้ค่ะ เดินลัด เขาเดินออกกำลังกายกัน จะเดินออกกำลังกาย เราเคยเดิน เคยเดินถึง ถึงโซนนั้น <laughs> ยังไม่ถึงโซนนี้ <laughs> เหนื่อยก่อนเดินขึ้นเขาเนาะ โอ้โอ้ โอ้โอ้
Why? Yesterday nothing, today a lot.
Fish not same, not same fish. โอ้ ได้เยอะก็ดีใจนะคะ แต่ ไอ้ลำบากตอนไปล้างไปต้มนี่แหละ เลิกดีใจละ ที่แรกก็ดีใจเลย <laughs> ตอนนี้ฉันเบื่อข้าวปู <laughs> วันๆไม่รู้จะทำอะไรกินแล้วกับ ปูเนี่ย ผัดผงกะหรี่กินนะ ผัดผงกะหรี่เนื้อปู น่าจะอร่อย ข้าวสวยร้อนๆ วันนี้กินซีฟู้ดไปแล้ว กระชังที่สองได้เยอะมากเลยจ้า สิบกว่าตัวน่าจะเยอะกว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้ได้สิบสอง วันนี้คนออกเรือตกปลาก็ จอดหลายหลายลำอยู่นะ สองสามลำ สี่ลำ อืมอืม วันนี้เก็บกระชังขึ้นฝั่งก่อนจ้า ถ้ามีออเดอร์เพิ่มมาอีกก็จะ มาใส่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เดือนหน้าเราก็จะ ตก ล็อบสเตอร์กันค่ะ เดือนหน้า ได้ตกล็อบสเตอร์แน่ๆเลยจ้า เพราะเขาอนุญาตให้ ให้ตกล็อบสเตอร์เดือนหน้าค่ะ วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเดือนหน้า เราวางแผนว่าจะตก lobster กันค่ะ lobster ตัวใหญ่ๆ ครั้งแรกก็ไม่รู้จะหมานหรือเปล่า เราก็สองคนก็ดู Google อย่างเดียวเลย ดูค่ะ โอ้ สองกระชังเอง เต็มแล้ว โอ้ กรามหัก เอ้ยปูตัวนี้แข็งแรงมากค่ะกระดองแข็งด้วย จับต้องระวัง อือ สีน้ำตาลแบบนี้น่าจะ น่าจะมีไข่ ขายปูเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมีไข่ไม่มีไข่เนาะ แต่ที่แน่ๆเนื้อมีแน่นอนจ้า ดูโอ้ยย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  กระชังที่สามจ้า โอ้โอ้โอ้กระชังที่สาม โอ้ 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 ดีใจหรือเสียใจดี <laughs> ดีใจหรือเสียใจดี <laughs> มันก็เยอะจริงๆ โอ้
Twenty-four hours.
โอ้ my brother โอ้ my god คืนนี้อีกยาวไกลค่ะ ทั้งล้างทั้งต้ม คืนนี้อีกยาวไกล ตึ๊ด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  ตอนนี้ถ้ามีคนสั่งปูก็จะดีใจมากเลยค่ะ แต่เพิ่งส่งไปวันก่อนแล้วก็เมื่อวาน น่าจะคนไทยอยู่แถวไหนเนาะ <laughs> คนไทย คนไทยอยู่แถวโฮเทลไหมเนาะ ปูส่วนมากก็ขายให้คนไทยด้วยกันนี่แหละค่ะ ส่วนมาก ฝรั่งเขาก็แกะปูกินไม่เป็น ฝรั่ง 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 ดูฝรั่งอ่ะน่ะ
นี่มีไทย
ไทย <laughs> อยู่นั่นดูนัดฝรั่ง
นี่ Norwegian.
Norwegian.
Here you ฝรั่ง
อืม มีฝรั่ง โอ้โห พระอาทิตย์ส่องแสง พระอาทิตย์ส่องแสง เมื่อกี้ติด ติดภูเขา โอ้ย สองตา เมื่อกี้ภูเขาบังดวงอาทิตย์ นี่ค่ะ ดวงอาทิตย์กำลังจะตกแล้วจ้า ตอนนี้หนึ่งทุ่มตรง หนึ่งทุ่มตรง โอ้ ดวงอาทิตย์ส่อง สามีตัวแดงเลย กระชังสุดท้ายของเรา กระชังสุดท้าย นี่มีกระชังเล็กอยู่ที่บ้านนี่นะคะ ซื้อ ซื้อไว้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ กระชังอันเล็ก ประมาณสี่ห้ากระชัง เขาก็ซื้อมาทำไมของเขาก็ไม่รู้ หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ มาอีกแล้ว โอ้ เต็มอีกแล้ว โอ้ my god โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตัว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 ใหญ่มาก Two I see one one crab very store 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 ที่ใส่เหยื่อ โอ้ยเอ้า กินอะไรอยู่ โอ้ดูดูดู
Yeah, very big.
<laughs> ตัวใหญ่มากล่ะ กินอะไรอยู่งำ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  fish โอ้
So very big.
เดี๋ยว
Not heavy.
no heavy แต่ตัวเบา ตัวใหญ่แต่ตัวเบา โอ้ยอุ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 ้ยโอ้ยคิดถึงลูกๆอยู่เมืองไทยเด้ ได้กินปูแบบนี้นะดูดูมันอะกลาง ปูตัวนี้แข็งแรงมากดูสิอู้โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ได้หอบของเยอะเลยค่ะ วันนี้เอาขึ้นฝั่ง มาดูปูกันอีกรอบจ้าสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เก็บภาพบรรยากาศ สวยๆ งามๆ มาฝากการตกปู ตกปลามาฝากจ้า